เอาเลยค่ะ สวัสดีทุกท่านกันด้วยที่มาใช้บริการมารูช็อป เอาเลยฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะฮะ วันนี้เนี่ยอยู่กับพี่อีกครั้งนะฮะ พี่โน้ต Channel นะฮะ และในวันนี้เนี่ย และในวันนี้เนี่ยเรานะฮะอยู่กันในเว็บมารูช็อป วันนี้เนี่ย เรานะจะมาสอนเติม Robux นะฮะในระบบ VIP Server นะฮะ บอกกันเลยว่าระบบ VIP Server นะฮะเป็นระบบที่ค่อนข้างคุ้มนะฮะ คือมี rate ที่สูงนะฮะ แล้วก็คุ้มมากๆ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาสอนเติมนะครับ ก็อันดับแรกนะฮะให้คุณผู้ชมนะฮะกดเข้าลิงก์ใต้คลิปมาก่อนนะฮะ เอาละครับในเมื่อคุณผู้ชมกดเข้าลิงก์ใต้คลิปเนี่ยให้กดคำว่าเข้าสู่ระบบนะฮะนี่ฟึบนะฮะก็จะเข้าสู่ระบบได้เลยนะฮะซึ่งถ้าใครเนี่ยยังไม่มีเจ้า สมาชิกในเว็บนี้นะครับให้กดสมัครสมาชิกนะครับก็สมัครไปตามขั้นตอนปกติเลยเนาะแต่ว่าณที่นี้นะฮะพี่ได้สมัครสมาชิกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะให้เราใส่ชื่อนะฮะแล้วก็ ไอ ดี ที่เราสมัครสมาชิกไปเมื่อกี้นะฮะแล้วกดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ กดเข้าสู่ระบบ จึ๊บอ่านะฮะตอนนี้ก็เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะฮะจากนั้นเนี่ยให้เรานะฮะไปเติมเงินกันก่อนนะฮะเข้าไปที่หน้าเติมเงินจึ๊บ อ่าพอเราเข้ามาที่หน้าเติมเงินเลยนะครับให้เรากดคำว่า wallet จึ๊บ แล้วเราเนี่ยฮะก็ใส่นะฮะเจ้าอั่งเปานะฮะซึ่งวิธีการใส่อั่งเปานะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ เอาเลยฮะให้คุณผู้ชมนะฮะเข้ามาที่หน้า True Money Wallet ของคุณผู้ชมนะฮะแล้วกดตรงนี้ฮะเห็นไหมที่เป็นรูปซองนะฮะส่งของขวัญจึ๊บนะฮะแล้วก็ให้เรากรอกจำนวนเงินนะฮะที่เราจะเติมไปได้เลยนะฮะเรากรอกไปเลยฮะพี่เติม สองพัน บาทเลยนะฮะเออไว้ใจได้แน่นอนนะครับแล้วก็ให้เรานะฮะกดคำว่ากรอกจำนวนคนที่รับซองนะเห็นไหมตรงนี้นะครับกดไปหนึ่งทีนะแล้วก็มันจะให้เรากรอกนะฮะว่ากี่คนเนี่ยที่รับซองนะให้เราใส่เลขหนึ่งเข้าไปนะฮะนี่จึ๊บนะฮะก็คือมีจำนวนหนึ่งที่จะได้รับเงินในซองนี้นะครับนั่นก็คือเจ้าระบบนั่นเองฮะกดไปเลยฮะใส่เลขหนึ่งไปเลย ห้ามใส่เลขมากกว่านี้นะครับถ้าเราใส่เลขสองนี่คือจะเติมไม่ได้เลยครับคือเงินจะเสียไปเลยเนาะให้เราใส่เลขหนึ่งนะฮะจากนั้นเนี่ยให้เรากดคำว่าสร้างซองมูลค่ารวมนะฮะนี่ตรงนี้เลยจึ๊บแล้วก็กดคำว่ายืนยัน จึ๊บเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เนี่ยเราสร้างเรียบร้อยแล้วนะฮะในราคา สองพัน บาทนะฮะอ่าเรียบร้อยนะฮะตอนนี้นี่คือเราสร้างซองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรานะฮะกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้จึ๊บ แล้วเราก็เอามาใส่ทางด้านนี้นะฮะเห็นไหมติ๊บใส่ตรงด้านนี้นะครับก็จะได้เงินแล้วเรียบร้อยฮะตอนนี้เนี่ยเราใส่ลิงก์เป็นที่เรียบร้อยนะครับจากนั้นเนี่ยกดคำว่าเติมเงินจึ๊บ เรียบร้อยนะฮะตอนนี้เนี่ยเติมเงินสำเร็จแล้วนะครับได้มา สองพัน บาท จากนั้นนะฮะให้เรากดคำว่าหน้าแรกจึ๊บที่หน้าแรกแล้วนะครับให้เรากดตรงนี้ฮะ Robux นะฮะซื้อด้วยระบบอัตโนมัติจึ๊บ จากนั้นเนี่ยให้เราดู Robux นะฮะว่าเหลือไหมถ้า Robux เหลือนะให้เราใส่ชื่อเราไปเลยฮะชื่อใน Roblox เนาะจึ๊บ จากนั้นใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติม แล้วเรานะฮะก็มาดูว่าพี่เติม สองพัน บาทเนี่ยจะได้ในราคา หนึ่งหมื่น R นะฮะหรือว่า หนึ่งหมื่น Robux จากนั้นเนี่ยให้เรากดว่า หลังจากซื้อเสร็จนะครับ Robux จะส่งภายใน ห้าถึงเจ็ด วันนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าคือซื้อแล้วมันจะไม่ได้ในทันทีนะครับก็คือแบบ rate มันคุ้มอะแต่ว่าคือมันใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานหน่อยนะครับก็คือ ห้าถึงเจ็ด วัน จากนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมโอเคนะให้กดคำว่าชำระเงินนะฮะจึ๊บ อ่าพอกดเข้ามาที่หน้าชำระเงินแล้วนะฮะให้เรากดตรงนี้ฮะนี่เลย Configure Game จึ๊บ พอกดไปที่หน้า configure game นะฮะจากนั้นเนี่ยมันนะฮะให้เรานะฮะกดตรงปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับนี่จากนั้นเนี่ยไปที่ configure game this game จึ๊บ อ้าวพอมาหน้านี้แล้วนะครับให้เรากดตรงนี้นะฮะนี่ public พอกด public แล้วก็กด save จากนั้นนะฮะเมื่อเรากด save เป็น public แล้วเนี่ยให้เรากดตรงปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้อีกทีนึงนะฮะจึ๊บจากนั้นเนี่ยไปที่ configure display จึ๊บ พอมาที่หน้า configure display แล้วนะให้กด access จากนั้นนะให้เรากดตรงนี้ฮะ allow จึ๊บนะฮะแล้วก็กดตั้งราคานะฮะซึ่งราคานะครับเราก็ต้องกลับไปดูในเว็บนะฮะอ่านะฮะเมื่อมาดูในเว็บเนี่ยราคาเขาก็จะบอกนะฮะว่าให้เราตั้งเป็นราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย Robux นะฮะนี่กด copy ฮะจากนั้นเนี่ยให้เราใส่ราคาไปได้เลยฮะ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบหก บาทที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากด save ครับ จึ๊บ อ่านะฮะเมื่อเรากด save เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้กลับไปที่หน้าเว็บนะฮะ พอมาที่หน้าเว็บแล้วนะให้เรากดคำว่ายืนยันการซื้อจึ๊บ จากนั้นนะฮะระบบจะตรวจสอบสักครู่หนึ่งนะครับก็รอไปนิดหนึ่งเนาะ อ่าเรียบร้อยเลยครับตอนนี้เนี่ยทำการสั่งซื้อ Robux เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ห้าถึงเจ็ด วันเราค่อยมาทวงใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนี่เห็นไหม Robux ก็จะลดไปเยอะมากนะครับเพราะว่าพี่เติมไป หนึ่งหมื่น เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปเจอกันในคลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบายกดติดตามด้วยไปละ